อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ หลังจากห่างหายไปหลายวันนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ กับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้ ฝนตกเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งครับ อ่า เห็นไหมครับ <laughs> วันนี้มีรถมาให้เพื่อนๆได้ รับชมแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมกันเลยครับกับ โซนิคครับผม อ่า นี่นะครับ โซนิค ตัวกุญแจใหญ่นะครับ หรือว่าโซนิคนิว ตัวล่าสุดของโซนิคนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีคลัตช์มือนะครับ ห้าเกียร์ ตัวนี้นะครับบอกตรงๆนะครับ ทำเต็มอีกแล้วครับผม สำหรับเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แน่นๆนะครับ ท่อนี้ไล่ใหม่เลยนะครับ ท่อสูตรไล่ใหม่เสียง ทุ้มๆนะครับ ทุ้มๆนุ่มๆเลยนะครับ อ่าส่วนบอดี้นะครับ หรือว่าชุดสีนั้นก็จะเน้นเดิมๆไปนะครับ ข้างในนะครับ เจ้าของบอกว่าจะเป็นคาบูเคเลียมนะครับ เครื่องนี้ทำมาแล้วผม ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยสอบถามเกี่ยวกับเครื่องยนต์สักเท่าไหร่ แต่ว่า รับประกันความแน่นแน่นอนครับ กระหึ่ม จะพอรู้ๆนะครับ ก็จะเป็น หม้อน้ำของ ซี บี นะครับ คาบูเคเลียมนะครับ เท่านั้นเองที่รู้ๆมานะครับ ไล่ล้อใหม่นะครับ ท่อ นะครับ ท่อเดิมก็มีให้นะครับ แต่ว่า ถ้าอยู่ไกลนั้นคงส่งกันยากนะครับ แต่ถ้าใกล้ๆผมก็แถมให้ไปเลยนะครับ ตัวนี้เอกสารครบเลยนะครับ ภาษีนี้ยังเต็มอยู่นะครับสำหรับวันนี้ หมด ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกสี่ นะครับ วันนี้วันที่ สี่นะครับ วันที่สี่นะครับ อีกประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ภาษีจะหมดแล้ว แต่ตอนนี้ณเวลานี้ก็ยังเต็มอยู่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ สวยเลยนะฮะคันนี้ บอกได้เลยว่างานดีนะครับคันนี้งานดี เครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับเดี๋ยวรับฟัง รอรับฟังนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับ จับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดราคาให้นะครับหลังจากฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วนะครับ ตอนนี้ดูรอบคันไปก่อนนะครับ ป้ายเชียงใหม่นะครับ ไล่ล้อใหม่นะครับยางใหม่ โครงไม่ผุนะครับ ระบบเบรกดีหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับผม ฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ อ่าแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆต้องไปใส่กันเองนะครับ ทีเดียวติดนะครับ อันนี้เดินเบาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ บิดติดมือมากเลยนะครับ ระบบไฟนี้น่าจะครบนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียว ไฟเลี้ยวออกครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ไม่มีมันก็เลย ไม่กระพริบนั่นเองนะครับ อ่าวอดไม่เป็นไรครับแต่เครื่องแน่นแน่นอนครับ ราคาผมเปิดให้เลยนะครับพร้อมเล่มเอกสารชุดโอนภาษีเต็มนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทครับเพื่อนๆคนไหนที่ รับชมอยู่นะครับสามารถ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทครับ ติดตาม กดติดตามไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรับชมใหม่ๆนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามรับชมอยู่แล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้นะครับลาไปกับเจ้าโซนิค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แต่งเต็มคันนี้นะครับ ขี่ไม่อายใครแน่นอนครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ